ด่วนพรุ่งนี้เริ่มแล้วรับมือพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกอัปเดตแผ่นดินไหวล่าสุดฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของฝนที่จะเข้ากระหน่ำบริเวณประเทศไทยของเราในวันพรุ่งนี้และมาอัปเดตสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมาส่งผลกระทบทำให้อาคารบ้านเรือนและตึกสูงในกรุงเทพมหานครเกิดถล่มลงมาซึ่งยังคงมี after shock เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสถานการณ์ทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นไรในวันพรุ่งนี้พื้นที่ใดจังหวัดใดจะได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนก่อนไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาได้เกิดแผ่นดินไหวมีความรุนแรงขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง ริกเตอร์ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีในบริเวณประเทศเมียนมาเมืองมันทะเลโดยส่งผลแรงสั่นสะเทือนมาถึงบริเวณประเทศไทยของเราในหลายจังหวัดหลายพื้นที่ได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนอาคารบ้านเรือนสั่นไหวโยกคลอนโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดตึกสูงที่กำลังก่อสร้างในเขตจตุจักรเกิดพังถล่มลงมาทับคนงานสูญหายเป็นจำนวนมากโดยมีรายงานว่ายังคงมีผู้ติดอยู่ในอาคารอีกหลายคนเลยทีเดียวบางอาคารมีสระน้ำอยู่บนดาดฟ้าตึกสั่นไหวทำให้น้ำกระเด็นออกมาเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้รถไฟฟ้าทั้งบนฟ้าและใต้ดินหยุดให้การบริการถือว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้สร้างผลกระทบและความเสียหายให้กับบริเวณประเทศไทยของเราแบบไม่ทันตั้งตัวและไม่คาดคิดกันมาก่อนเลยทีเดียวในการนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการแนะนำเกี่ยวกับการรับมือขณะเกิดแผ่นดินไหวโดยควรตั้งสติไม่ตื่นเต้นหรือตกใจเกินไปอพยพลงจากตึกสูงปิดวาล์วแก๊สที่อยู่ในอาคารบ้านเรือนของเราพยายามก้มหัวให้ต่ำปิดบังป้องกันหัวเอาไว้ก่อนมุดลงใต้เตียงหรือโต๊ะหากจะเดินทางออกจากตึกสูงไม่ควรใช้ลิฟต์อย่างเด็ดขาดเนื่องจากในช่วงดังกล่าวไฟอาจดับลิฟต์จะค้างการสั่นไหวอาจทำให้เกิดการได้รับอันตรายและบาดเจ็บได้นอกจากนี้ให้ติดตามรายงานข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดโดยมีเบอร์ติดต่อขอความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยพื้นที่ภาคกลางติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง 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 เก้า เจ็ด เจ็ด หก สี่ แปด ภาคเหนือติดต่อได้ที่ ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ สอง แปด ห้า เก้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือติดต่อได้ที่ ศู สี่ สี่ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ แปด และพื้นที่ภาคใต้ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม แปด สาม สี่ ศูนย์ ห้า ในการนี้แอดมินและทีมงานขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ประสบภัยทุกๆท่านนะคะโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ตึกถล่มขอให้ทุกท่านปลอดภัยและได้รับการช่วยเหลือโดยเร็ว ส่วนลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเราในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันแรกที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนว่าจะเกิดพายุฤดูร้อนเข้าถล่มทั่วประเทศไทยทั้งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนบางพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกติดตามมาด้วยทั้งนี้เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีนแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้โดยมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงลมใต้พัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือด้วยสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยจะเจอกับพายุฤดูร้อนที่มีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้นได้บางแห่ง โดยพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ภาคเหนือที่จังหวัดพิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดบึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดลพบุรีและสระบุรี ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ภาคเหนือที่จังหวัดตาก แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ สำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด พื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบได้แก่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตากและกำแพงเพชร ภาคกลางที่จังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาครและสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรและสุราษฎร์ธานี นอกจากนี้ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านทะเลจีนใต้ตอนล่าง อ่าวไทยตอนล่าง และภาคใต้ตอนล่าง ลงสู่ทะเลอันดามัน ส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น กับมีลมกระโชกแรง และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด เฝ้าระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับผลไม้ที่อยู่ในช่วงใกล้เก็บเกี่ยว ป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ส่วนลักษณะอากาศรายภาคในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณจังหวัดพิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวและมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า และลูกเห็บตกบางพื้นที่ในบริเวณจังหวัดลพบุรีและสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม บสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส สืบเนื่องจากหลายสาเหตุปัจจัยที่จะเข้าส่งผลกระทบทำให้บริเวณประเทศไทยของเราต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อน เน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวรับมือ เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อชีวิต ทรัพย์สิน ผลผลิตทางการเกษตร และอาคารบ้านเรือน รวมทั้งให้ติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด แอดมินและทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้ จะเป็นประโยชน์เพื่อให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกัน เพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ